บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาเรียนรู้กันต่อนะฮะกับเรื่องราวของหะดีษที่ท่านอิหม่ามนะวะวีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ได้ทำการรวบรวมเอาไว้ในหนังสือริยาดุสศอลิฮีนซึ่งเป็นหนังสือที่ท่านได้รวบรวมหะดีษเกี่ยวกับเรื่องของมารยาทนะไม่ว่าจะเป็นมารยาทที่เราจะต้องปฏิบัติในการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มารยาทที่เราจะต้องทำการปฏิบัติกับกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไรและในวันนี้เนี่ยเรามาถึงในเรื่องราวของอัลกุรอานนะพี่น้องครั้งก่อนเนี่ยเราได้เรียนรู้ถึงความประเสริฐของการท่องจำกุรอานการเอาใจใส่การอ่านกุรอานภาคผลต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ และในวันนี้เรามาถึงบทต่อมานะบาบอัลอัมร บิตอะฮุดิลกุรอานวัตตะฮซีรอันตะรีฎิฮิลินนิสยาน บทที่ว่าเรื่องของการ ส่งเสริมหรือว่าคำสั่งให้เราเอาใจใส่กับอัลกุรอาน ให้อยู่กับกุรอาน แล้วก็มีการเตือนสำหรับการที่เราจะลืมกุรอานนะหะดีษที่ หนึ่งพันเก้า อันอบีมูซารอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวตะอาฮะดูฮาซัลกุรอาน พวกเจ้าทั้งหลายจงเอาใจใส่กับอัลกุรอานอันนี้หมายความว่าจงท่องจำอัลกุรอานแล้วก็จงอ่านกุรอานเป็นประจำอย่าปล่อยให้กุรอานหายไป นะฟะวัลลซีนัฟซุมุฮัมมัดินบิยะดีฮิขอสาบานด้วยกับผู้ที่ชีวิตของมุฮัมมัดอยู่ในน้ำมือของพระองค์คือขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยว่า ละฮุวะอัชัดดุตะฟัลลุตันมินัลอิบิลิฟีอุกุลิฮา ขอสาบานต่ออัลลอฮฺเลยว่า สิ่งนี้เนี่ยนะหรือว่าอัลกุรอานเนี่ยอัชัดดุตะฟัลลุตันมินัลอิบิลฟีอุกุลิฮา กุรอานเนี่ยมันจะมันจะหลุดไป หนักยิ่งกว่าอูฐที่มันจะหลุดออกไปจากอุกุลิฮาหลุดออกไปจากไอ้ก้อนที่ได้ที่ได้รัดอูฐเอาไว้ ไอ้ก้อนเนี่ยก็คือพี่น้องเห็นสีดำๆที่เราใส่คนใส่ในที่เรียกว่ากันที่ใส่อยู่ในชิมาร์กนะฮะ ก่อนเนี่ย ไอ้ก้อนเนี่ยคือหมายความว่าคือสิ่งที่เขาจะรัดขาอูฐเวลาที่คนจะให้อูฐอยู่กับที่แล้วก็รีดนมอูฐเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้ก้อนเนี่ยเอาพับขาอูฐขึ้นมาข้างหนึ่งแล้วก็เอาไอ้ก้อนเนี่ยรัดเอาไว้เพื่ออูฐจะได้ไม่เดินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ากุรอานเนี่ยนะมาการที่เราต้องเอาใจใส่กับกุรอานเนี่ยให้เรารู้ว่ากุรอานเนี่ยมันจะไปไวยิ่งกว่าอูฐที่เราต้องรัดมันไว้ด้วยกับด้วยกับไอ้ค้อนของมันซะอีกหมายความว่าการที่เราต้องเอาใจใส่กับการรัดกับการรวมกุรอานกับการที่เราจะต้องท่องจำกุรอานต้องเอาใจใส่กับการทบทวนกุรอานอยู่ตลอดเนี่ย เพื่อกุรอานจะได้ไม่ ไม่หายไปจากเรา วะอานิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัร ได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนะมาซาลุซอฮิบิลกุรอานกะมาซะลิลอิบิลอัลมุอักกะละ แท้จริงเปรียบเทียบคนที่ท่องจำกุรอานเนี่ยเหมือนกับอูฐที่ถูกไอ้ก้อนรัดไว้เนี่ยนะที่เราได้บอกไปนะครั้งในหะดีษข้างต้นเนี่ย อินอาฮะดะอะลัยฮาอัมซะกะฮาถ้าหากว่าไอ้ก้อนเนี่ยยังอยู่ที่ขาอูฐเนี่ยก็ถือว่าอูฐนั้นยังคงอยู่วะอินอัตละกะฮาดะฮะบัตแล้วถ้าหากว่าไอ้ก้อนมันหลุดหรือว่าดึงไอ้ก้อนออกเนี่ยอูฐมันก็ไปเหมือนกันพี่น้องกุรอานเนี่ยถ้าหากว่าเราพยายามที่จะเก็บกุรอานไว้ให้ได้ทบทวนกุรอานอยู่ตลอดกุรอานก็อยู่กับเราแต่ถ้าเราปล่อยอัลกุรอานให้มันลอยไปกุรอานมันก็จะจะหายไปจากเราหะดีษนี้มุตตะฟะกุนอะลัยเพราะฉะนั้นหะดีษสองบทนี้เนี่ยบ่งบอกให้เราได้รู้ถึงความสำคัญของการที่เราจะต้องท่องจำกุรอานต้องเอาใจใส่กับการเรียนรู้อัลกุรอานแล้วก็เอาใจใส่กับการที่เราจะต้องทบทวนอยู่เสมอเพื่อไม่ให้กุรอานเนี่ยมันไปจากเราเหมือนกับการที่เราเวลาที่เราปล่อยให้อูฐมันออก ปลดไอ้ก้อนออกจากอูฐเนี่ยอูฐมันก็จะจะหนีไปอูฐมันก็จะไปเพราะฉะนั้นกุรอานเนี่ยจะไปเร็วกว่านั้นอีกนะเพราะฉะนั้นให้เราได้เอาใจใส่การทบทวนกุรอานเพื่อที่กุรอานจะได้อยู่กับเราและเราก็จะได้ปฏิบัติด้วยกับกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้กับเรานะครับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์